รีวิวแพเหนือเขื่อนฉบับนอน1คืน อันนี้ก็คือที่นอนของเรานะครับผมในห้องก็จะมีทั้งที่นอนหมอนผ้าห่มฟูกเยอะมาก อันนี้ก็คือโซนนั่งเล่นนะครับ ทุกคนตรงนี้นั่งกินข้าวได้นะตรงนี้นั่งเล่นนอนเล่นได้เลย มีชูชีพให้ใส่ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับ ทุกคนตกปลาได้นั่งทำกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ ทุกคนตอนคืนอากาศดีมาก มาดูโซนเครื่องครัวกันครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวนะกาต้มน้ำหม้อหุงข้าวหม้อแก้วจานชามมีให้ครบนะฮะเตาแก๊สมีให้นะฮะซิงค์ล้างจานมีให้นะฮะแต่พวกเครื่องปรุงน้ำมันซอสอะไรเนี่ยต้องเตรียมมาเองนะครับทุกคนมีถังดับเพลิงด้วยนะ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับทุกคนถ้าเป็นดวงเล็กอย่างเงี้ยจะเป็นจากการใช้แบตนะสามารถเปิดได้ แต่ถ้าเป็นดวงใหญ่แบบเนี้ยต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ ทุกคนเปิดเข้ามาก็จะมีครบทุกอย่างนะ มีราวแขวนด้วยนะ แล้วก็มีโถส้วมนะ มีถังอาบน้ำมีเรือให้พายเล่นด้วยนะ ใครอยากมาเที่ยวแบบ local local นะครับ พักผ่อนหย่อนใจก็ทักไปที่เพจแพเหนือเขื่อนนะเขาแหลมได้เลยนะครับ